สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail นะครับผม มีตู้สุ่มกาชาเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวละครที่เข้ามาในวันนี้นะครับยังหล่อยังเท่เลยนะครับผม เราไปดูตัวละครที่ผมว่ากันดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการสุ่มกาชานะครับ ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามและก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับไปเราไปดูตัวละครที่ผมว่ากันดีกว่าครับ ตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือพ่อหนุ่มผมยาวสีทอง Luocha เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆหล่อเท่จริงๆใช่ไหมล่ะครับ Luocha เป็นตัวละครสายฮิวที่เก่งมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม 40 roll นะครับ ลองดูกันนะครับว่า 40 roll ของผมจะได้พ่อหนุ่มผมยาวสีทองนี้มาใน ID นี้หรือเปล่านะครับ ไปดูกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับ multi แรกนี้ทองจะมาไหม5ดาวจะมาไหมนะครับ โอ้โห แบบนี้ไม่มีทางได้แน่นอนครับ
Nope.
ชัดครับ สีม่วงนะครับ 4 ดาวมาครับผม มาลุ้นกันว่าเป็นตัวละครไหมครับ โอเคเซิงเฉียนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ ใครรู้ว่าอ่านยังไงคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีตัวละครแถมมาอีกไหมหรือหลายคอนแถมมาอีกหรือเปล่านะครับ โอเค multi แรกนะครับ ได้แค่ตัวละครมานะครับ เราไปต่อกันที่ multi ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ทองใน multi นี้หรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่น่าจะได้นะครับ
Nope.
โอ้ชัดครับ multi ที่ 2 ก็ไม่ได้ 5 ดาวนะครับ โอ้โห ยี่คองมานะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มานะครับ ผมยังไม่เคยได้ตัวละคร 5 ดาวใน 2 หรือ 3 multi แรกเลยนะครับ Multi ที่ 2 นี้ก็ได้แค่ตัวละครยี่คองมา 1 ตัวนะครับ แต่เรายังเหลืออีกตั้ง2 multi เพื่อเราจะมีหวังได้ทองใน2 multi ที่เหลือนะครับ ไปลุยกันต่อที่ multi ที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ
Nope. Nope.
อย่างที่ผมบอกนะครับ 2-3 multi แรกนี่ผมไม่เคยได้ทองเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวละครอะไรมานะครับ หรือว่าจะได้ไลท์คอนนะครับ ตัวละครมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอ้โห โอเค ยี่คองมาอีกหนึ่งครับ ผ่านไป3 multi แล้วก็ยังไม่มีทอง 5 ดาวมาเลยนะครับ เหลือ multi สุดท้ายแล้วนะครับ โอกาสมันก็น้อยแต่ผมก็ยังไม่สิ้นหวังยังคงหวังใน multi นี้นะครับ ไปต่อกันที่ multi สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ multi นี้ผมก็ขอทองสักหน่อยแล้วกันนะครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆ โอ้โห แบบนี้ไม่น่าจะได้นะครับ ชัดเลยครับแบบนี้ไม่ได้ตัวละคร 5 ดาวแน่นอนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ผมอยากได้ตัวละครมากกว่านะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวไหนครับ ตัวละครไหม
Nope.
โอ้โห ไม่ได้ตัวละครนะครับใน multi นี้ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่ม 40 โลในตู้ Luocha นะครับ ผมไม่ได้ Luocha มาในการสุ่มครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วสงสารผมอยากสนับสนุนช่องผมด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้จะเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างมากเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะสุ่มตัวละคร Luocha นะครับ ขอให้ไม่เกลือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน